สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมผมนัทณัฐพลจุลสอนนะครับที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดพุทธมณฑลนะครับผมผมนะครับอยู่ทีมผู้การซันนี่นะครับ บี สาม นะครับผมทีมกล้วยหอมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาลูกค้าทุกท่านมาดูรถ Everest ที่ต้องบอกว่าชุดแต่งโดนใจหลายๆคนมากๆเลยนะครับสไตล์ดำดุนะครับผมรุ่นที่อยู่ด้านหลังผมนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผมอ่า ก่อนที่มาชมคลิปเต็มๆนะฮะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำว่าแต่งอะไรไปบ้างแล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับผมไปเลยครับเริ่มกันเลยฮะ สำหรับรุ่นคันนี้นะครับเป็นรุ่น Everest นะครับตัวท็อปนะครับ titanium ขับสองนะครับผมรุ่นนี้นะครับได้รับการออกแบบนะครับในเรื่องของชุดแต่งนะครับให้เข้ากับตัวรถที่สุดและลงตัวมากๆเลยนะฮะในตอนนี้นะครับอย่างแรกเลยนะฮะเราเปลี่ยนอะคริลิกนะครับด้านบนนะครับจากตัวที่เป็นโครเมียมนะครับเป็นอักษรสีดำด้านนะครับสวยงามนะฮะลงตัว ต่อมานะฮะก็จะเป็นกระจังหน้านะครับตัวนี้เรานำกระจังหน้านะครับของชุดแต่งแรปเตอร์นะครับเข้ามาจัดทรงนะครับให้เข้ากับตัวรถนะครับตามสไตล์ของคุณลูกค้านั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมาในเรื่องของชุดแต่งนะครับตัวนี้ชุดแต่งนะครับน้องนัทนะครับจัดชุดแต่งวิกเตอร์นะครับสไตล์สีดำด้านนะฮะต้องบอกว่าสวยงามนะครับตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่งแท้เลยนะครับรอบคันนะครับของตัวสเกิร์ตวิกเตอร์นั่นเองนะครับผมเป็นดำด้านนะครับนี่สวยงามแบบนี้นั่นเองนะฮะ แล้วก็มาดู ในเรื่องของชุดไฟกันดีกว่านะครับผมว่าตรงนี้เราใส่ชุดไฟอะไรให้ลูกค้านะครับตรงนี้นะครับก็เป็นชุดแต่งนะครับเป็นไฟบัสแตงแบบ full set นะครับก็จะมีในส่วนของครีบฉลามมีไฟ daytime นะครับแล้วก็มีวงแหวน บี เอ็ม ด้วยนะครับมาดูการทำงานดีกว่าว่าทำงานยังไงนะครับผมนี่เลยฮะแบบนี้เลยครับผม การทำงานของเขานะครับก็เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับผมก็จะขึ้นเป็นไฟแบบนี้เลยนะฮะวิ่งเป็นเส้นเลยนะครับทั้งหมดสามขีดแล้วก็มีตัวไฟ daytime ด้วยนะครับอันนี้คือเป็นไฟมาแต่งแบบ full set นะครับตัวนี้เป็นดวงตาสีขาวเดี๋ยวพาทุกคนมาดูรอบคันกันดีกว่าครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง นี่เลยฮะชุดแต่งยอดฮิตนะครับผม ในสไตล์ ดำดุนะครับผมสำหรับชุดแต่งรถคันนี้นะครับเป็นชุดแต่งนะครับเราใส่ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็ก Fuel แท้นะครับขอบยี่สิบนะครับพร้อมกับยาง บี เอฟ นั่นเองนะครับผมนี่เลยฮะจัดทรงแบบนี้เลยครับหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าแต่งออกมาได้เข้ามากๆเลยนะฮะสเปคยางที่เราใส่ให้คุณลูกค้านะครับเป็นยางสองเจ็ดห้านะครับห้าห้ายี่สิบนั่นเองนะครับผมก็ทั้งสี่ล้อนะฮะดูเต็มๆนะครับผมพามาดูนะครับรอบคันนะฮะมีตัวครอบแก้มนะครับผมมีครอบกระจกนะครับที่ตัดสไตล์เป็นดำด้านนะครับ มีกันสาดนะฮะ ราวหลังคาเรา wrap ให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีชุดครอบเบ้ามือนะครับผมเบ้ารองมือจับนะครับแล้วก็จะมี wrap นะครับใต้กันชนด้านล่างด้วยนะครับของตัวบันไดข้างนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านข้างนะฮะเราก็จะแปะคิ้วล้อแบบนี้นะครับแบบเรียบลงไปนะครับผม ต่อเนื่องเลยฮะด้านท้ายก็จะมีตัวนี้นะครับเป็นตัวฝาปิดฝาถังน้ำมันนั่นเองนะครับผมมาเลยฮะต่อเลยครับ แล้วก็ด้านหลังนี้นะครับผมด้านหลังเนี้ยจะเป็นในเรื่องของชุดไฟที่จัดทรงมาให้ขอบคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับชุดไฟของเรานะครับเป็นไฟแบบ full set นะครับ ที่เห็นทำงานอยู่ด้านนี้นะฮะเรียกว่าไฟ จี แอล ซี นะครับเป็นโครมดำนะครับเวลาเหยียบเบรกนะครับก็จะสวยงามนะครับผมเอ้สวยงามมากๆนะฮะแต่งเข้ากับสไตล์ตัวรถนะครับไฟคาดท้ายนะครับไฟคาดท้ายตัวนี้เป็นไฟท้ายเบรก แอล อี ดี นะครับก็จะขึ้นอักษร everest เวลาเหยียบเบรกก็จะขึ้นสีแดงนะครับเวลาถอยหลังก็จะขึ้นสีขาวนั่นเองนะครับผมอ่ะพาทุกคนนะฮะมาชมด้านล่างกันนะฮะด้านล่างของเรานะครับก็จะเป็นชุดแต่งนะครับวิกเตอร์นะครับตามสไตล์นะครับก็ตัวนี้จะตัดด้วยสีดำด้านนะครับผมสวยงามมากๆนะฮะแล้วก็จะมีท่อคู่มานะครับผมอ่ามีท่อคู่มาให้ทั้งหมดสองข้างนะครับ แล้วก็จะไฟใส่ไฟทับทิมนะครับตรงหน้านี้ด้วยนะครับ ยิ่งตอนคืนนะเวลาเปิดไฟนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับน้องนัทนะครับอยู่ที่ ร้านนะครับ Rocket Sound นะครับที่เป็นร้านแต่งเครื่องเสียงนะครับ ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานถึงสามสิบปีนะครับวันนี้นะครับผมพารถของคุณลูกค้านะครับมาใส่กล้องบันทึกหน้าหลังนะครับอ่าอันนี้ลูกค้า request มาเลยว่า อยากได้กล้องบันทึกหน้าหลังแบบตัวเทพๆนะครับก็วันนี้นะครับเรามีบริการให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ อ่ามาติดตั้งให้ถึงที่เลยนะครับก็ หากคุณลูกค้านะครับ ที่ชื่นชอบนะครับในการแต่งรถนะครับหรืออยากได้สไตล์แบบไหนเอาตามใจคุณลูกค้านะครับให้คุณลูกค้าทักแชท inbox ถ้าทักไม่มีคนตอบนะฮะโทรเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เพจของเรานะครับก็จะมีเพจนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะครับตรงหน้าจอนะครับเพจแรกก็จะเป็นเพจ Ford พุทธมณฑล by ผู้การซันนี่นะครับผม แล้วก็อีกเพจหนึ่งนะครับเพจ Ford Thailand เช็คโปรโมชั่นนั่นเองนะครับคุณลูกค้าสามารถชมคลิปรีวิวรถสวยๆแบบนี้นะครับได้ตลอดเลยนะครับเราจะมีการอัปเดตให้กับคุณลูกค้านะครับได้ชมรถสวยๆแบบนี้กันนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับน้องนัทติดกล้องเสร็จแล้วเนี่ยก็จะไปส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านนั่นเองนะฮะก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ชมคลิปของเราจนจบนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับน้องนัทขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผมไปฮะสวัสดีครับ